ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เจอแล้ว นี่ไง เมื่อวานเอาลงไปแต่งหน้า ใช่ ฉันก็ว่าฉันอย่างนี้ฉันแต่งหน้าไม่เสร็จหรอกนะ อันนี้ต้องทิ้ง หาตัวน้องไม่เจอเราก็ต้องทิ้งน้องบ้าง อันนี้บี้ไว้ตรงนี้ก่อนเราทิ้ง โอ๊ย มันต้องผิดพลาดอะไรตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ที่เขียนคิ้ว เผื่อใคร <laughs> โอ๊ยฉันปวดหัว เธอเข้าด้อมไปอ่ะเธอต้องคิดนะว่าโทรศัพท์เธอจะสั่นสะท้านนะ เธอพร้อมหรือเปล่า ใช่หรอแกงอะไรอ่ะพี่พีท อืม ด้อมนี้สนุก สักครู่นะคะ เออ คิวแค่ไหนปะเนี่ย อยู่นี่นะอย่าไปไหนอีก เหนื่อยแล้วอะ ทำไมวันนี้มันเหนื่อยอะ เหนื่อยแล้วอะ เหนื่อยแล้วอะพักก่อนได้ไหม พักก่อนได้ไหม ท้อแล้วอะ อ่ะดับอีก พักก่อน ทำใจก่อน เราต้องตั้งหลักนะบุ๋ม เราต้องคุยกับตัวเองเยอะๆว่าเราต้องมีสติ ถ้าเราไม่มีสติเราจะเป็นบ้าจริงๆ เขาถามเมื่อกี้ว่ามีกาแฟไหมไม่มีค่ะ ก็ เศร้าอยู่ตอนนี้โอ๊ยฉันหงุดหงิดเพราะฉันไม่ได้กินกาแฟ ฉันสั่งตอนนี้ฉันก็ไม่ทันแล้วป่ะ <coughs> พี่พีทนี่นะ น่าโดนไหม สักทีไหม พี่พีทเนี่ยสักทีไหม เฮ้ยทำไมล่ะ ยังไง ถุงเครื่องสำอางมีขายไหม แนะนำว่าเราเวลาเราซื้อของใช่ไหม ซื้อเสื้อผ้าเราก็เก็บถุงไว้นะมันเลิศ ดี มันดีนะมันดี ยิ่งรีบวันนี้ทำไมรีบแล้วมันยิ่งช้า หาของไม่เจออ่ะให้ทำไงอ่ะ เลิศมาก <coughs> เลิศสะบัด ต่อไปในส่วนของตา ทาตาก่อนละกัน
อืม มา ม้วนข้างในเสร็จแล้ว
ดูดิ <coughs> ทุกคนคิดดูดิ
หนาว
เขาบอกว่าพี่จุ๋มผอมลงจริง
อืม ผอมลงค่ะ ทำไมคุณฝันเพิ่งมาจากเที่ยวนี่คุณฝัน
เนี่ยประโยคประจำยายจุ๋ม เวลาหนูบอกว่าเหงาอะไรเพิ่งกลับมาจากเที่ยวไม่ใช่หรอ
<laughs>
เหงาแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
คุณหัวคุณ
หางอกอีกแล้วนะ
มองเห็นเมื่อกี้เนี่ย
มีเหรอ
เออ
เอาออกดิ
เมื่อกี้มันเห็นนี่ไงใช่ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมไม่เดี๋ยว
ฉันมีงอกเหรอวะทุกคน อายุขึ้น3 กว่าเริ่มมีงอก
เมื่อคืนนี้พี่ฝันไม่จำไม่ได้ว่าฝันมีคุณบุ๋มด้วยหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ
เหรอ
เออ
จะตีหวยแล้วมีคนถามอยู่เนี่ย
จริง
หนูบอกว่า
พี่ฝันไปตีเอานะ
แต่หนูไม่ถูกเลยนะ
เออ
อย่ามาหาไอ้นี่นะ
พี่ฝันว่าพี่ว่ายน้ำแบบเป็นบ่อน้ำใช่ไหม
หน้าบ้านหนู
เออแล้วเป็นบ่อน้ำแต่พี่นะว่ายเหนือน้ำนึกออกไหม ว่ายน้ำแต่ว่ายเหนือน้ำนึกออกปะ
นึกออก
แล้วก็มีอะไรไม่รู้เหมือนตัวเหมือนพญานาคเลยใต้น้ำ พุดตามพี่อย่างเงี้ย อารมณ์มันเหมือน
หนูใช้ใช่หนูใช้แป้งนี้ใช่
อุ้ย ผมเขาม้วนให้ผมยังอยู่อยู่เลย คุณสระผมไปยัง
ค่ะเลย
เนอะนี่ดิ เห็นไหม หรือคุณม้วนไปแล้ว
หนูม้วนไปแล้วพี่จุ๋ม
รอบนึงอะนะ
ม้วนแบบม้วนมันหนีบขึ้นไปบางเพิ่มมั้ง
ดูก่อน พี่เก่งมาได้พี่ขายของอยู่พี่ว่าเดี๋ยวคุณหมอจะได้
เหงาอีกคนนึงปะเนี่ย
เก่งว่าขายได้นะพี่จุ๋มวันนี้ เขาจะมาบ่ายๆ
เดินเดินเดินมันเต้นแล้วพี่จุ๋ม ไม่ได้ชอบเอาแต่ใจ
กลับเช้านะวันนี้
ถ้าใช่ก็จะให้ทั้งตัว แล้วไงต่อนะ
หน้าแต้มบอกเลยไม่เคยคิดกลัว
ลาแต่บอกเลยไม่เคยนะกลัว
คิดกลัวเดี๋ยวนะกว่า ดอกนะผู้ชายทั้งหลาย พี่ร้องจะได้นะตอนเนี้ย
ลีลาดีผมที่จะเปไม่เป็น
ใช่
โดนใจจัดเต็มจะให้
จ้า
เลขที่บัญชีบอกเลยทิ้งไว้
ทำนี่ทิ้งไว้เปล่า
อ๋อเหรอ
เออ
อุ้ยต้องเสียราคาลิขสิทธิ์ให้แม่ไม่ลองแล้ว ฉันคือผู้หญิงสายเปย์ที่พร้อมเพย์ทุกอย่างคบใครจริงจังนะ
คุณผู้หญิงเขาต้องมีท่าอะไรนะไอ้แขนใช่ไหมคุณบุ๋ม
ทำอะไร
มันท่าออกกำลังกายค่ะนะ
เหรอ เออจริงๆเขาควรม
ที่เขาหมุนหมุนีนะเขาหมุนนี่ก็เต้นหมุนอยู่นี่
ถ้าเธอยังมีปัญหา บอกมาเท่าไหร่
<laughs>
โอ๊ยตลก ใครไม่เคยฟังนะคะเพลงนี้นะคะผู้หญิงสายเปย์ของยายลีนะคะไปฟังกันได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าลูกไม่แบบไม่สนับสนุนนะคะฉันว่าเขาคิดไปแล้วแหละแต่ฉันก็แบบนิ่งๆก่อนฉันก็ให้เขาดังด้วยตัวเองก่อน เดี๋ยวช่วยค่อยช่วยสนับสนุน ไม่ได้เหรอได้ดิ ใช่ไหม
ร้องเพลงฮะ
เออช่วยสนับสนุน
ก็นี่ไงคนร้องให้คนติดหูนี่ไงก็ถือว่าสนับสนุน
เออฉันก็นั่งร้องอยู่แต่ว่าตอนนี้มันติดหูอีกเพลงนึงมากกว่าตอนเนี้ย <laughs> มันผิดจังหวะไปนิดนึงอะแม่
ออกชนกันอ่ะเนาะ
มันชนกันไปนิดนึงอะ
มันน่าจะ คนละเดือน
มันร้องอันนั้นก็ร้องมันสรุป
ไหลใช่ไหม
มันต้องได้ไงมัน
มันต้องใดอันนั้นเนาะของช่างเนาะเขาไม่ได้ม้วนเนาะ
มันจะยากเกินไป
ยากนั่นนะ ผมจะไม่เอานะคะนั่นนะม้วนเอ้ยใดไม่เป็นคือผมไหมนั่นนะ ผมติด
กบอก็หาอะไรนะอ่านไม่ทันอยากเข้าด้อมเข้าด้อมต้องต่อคิวอะแม่พี่บุ๋มไปเดทเหรอคะไปกับถ้ากบไม่ลูกให้พี่จุ๋มเป็นพี่เลี้ยงรับรอง ลูกห้าวเป็นเด็กผู้ชายเลย
บ้าพี่ก็มีวิธีสอน
ไม่ฉันเห็นแต่โมเดลสอนพี่จุ๋มพี่จุ๋มตั้งสติก่อนเธอไม่ได้สอนเลยยายเดลสอนยายจุ๋มแทนจ้า <laughs> อีเดก็จะแบบพี่จุ๋มทำไมพี่จุ๋มเป็นอย่างงี้งูนี่นั่นนั่น
เขาก็จะมี เขา โอ้ย น้องโมเดลน่ะ เขาเหมือนแบบแต่ว่าท่านพี่นี่เขาก็มาเหมือนเมื่อวานที่เขาไอใช่ไหม
อ่า
เขาก็ไม่ยอมที่จะจิบน้ำใช่ป่ะน้ำผึ้งมะนาวนะ
อืม
แบบว่าไอไม่หยุดอย่างเงี้ยผู้ชายจะพาไปหาหมอ อย่างวันนี้เขาก็กินสผลสรุปเขาจะพี่จุ๋มไหนเอามาสิอย่างเงี้ยเนาะป่ะ
มันไอเกินอ่ะ
มันจะไม่ยอมแต่ก็ยอมเนอะไหม
มันไม่หายเนาะ
นี่เขาดีขึ้นแล้วเพราะว่าเขา เมื่อเช้านี้ก็บอกพี่ให้อันนี้อะไรนะ ทำน้ำมะนาวให้ กับน้ำผึ้ง
เดี๋ยวอาจจะเป็นรองโควิดลองโคโอ๊ยคิ้วหนูเข้มมากเลยอะพี่จุ๋ม ทำไงอะแม่
เอาธนบัตรลบลบลบ
วันนี้หนุ่ยแต่งงานนะ
เอ้าเหรอ
แต่ไปไม่ได้ หรือว่าพี่จุ๋มจะไปแทนส่งพี่จุ๋มไปเป็นตัวแทน
โอ้โห งาน
อ่างทอง
โอ้โห พี่ปูไปไหม
ไม่แน่ใจ
น่าจะไปเนาะ
ก็จะไปปะ
ใช่ไหมเพราะว่าคุณไม่มีงานนะ
ถ้าไม่มีงานแต่หนูมีเนี่ย
คุณไป
ลบเขียนใหม่ใช่หรอคะ
บ้านคุณพีทนี่เนาะ ฝากซองไปก็ได้
อ่างทองก็แค่ปากซอย
เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปดิ4 ทุ่ม <laughs> งานเด้อ <laughs> ใช่ไหม
กล่องเจ้าปัญหาคือกล่องจริงงานเลิกกล่องเจ้าปัญหาก็คือรองเท้าพี่พีนั่นเองถูกต้องค่ะที่แม่แกะแล้วหนูว่าไม่ใช่หนูโมโหเพราะว่าหนูกลัวว่าแม่เขาทิ่มไปแล้วมันจะไปโดนรองเท้าหรือเปล่า นึกออกไหมเพราะว่ากล่องมันโนบ็อกมามันไม่มีแบบ
ไม่ แล้วคุณผู้หญิงไม่ได้แกะธรรมดาเนอะปะ
ใช่เอา
รอยคัตเตอร์แบบ
กรีดลึกอะแล้วถ้าโดนอะเธอ
ประมาณ 4-5 เส้นน่ะนึกออกปะ
รองเท้ามันแพงเถอะเฟ้ยฉันยังไม่กล้าซื้อเองใส่เองเลยนึกออกไหม เวลาซื้อให้ตัวเองไม่กล้านะซื้อให้ผู้ชายนี่เปย์เต็มที่เลย
เอาเราก็แบบ
เขาให้ฉันมาเยอะ
นึกออกปะ เขาให้เราเราให้คนอื่นเมื่อเราไล่จากคนอื่นเวลาเราให้คนอื่นกลับเราก็ไม่เสียดายของนึกออกไหม
จริงแล้วถ้าให้ตัวเองคิดก่อน
แต่ถ้า มันก็เป็นอย่างนั้นนะคะ
จริง
แต่ถ้าให้คนที่แบบเราไม่ได้อะไรจากเขานั้นมันก็จะเสียดายนิดนึงนึกออกไหม
เนาะ
เอา อันนี้สพี่นะ
ไม่เราดึงแรงเงาหัว
มันจะได้ม้วนดีไง
แล้วฉันเสียบอันนี้เลยเพราะฉันรู้ว่าเธอจะขึ้นมาฉันก็เสียบอันนี้เลย
มันสวยใช่ไหม
เป็นไงเพราะว่ามันมาจากการดึงนะเนี่ย
เสียนนั่นน่ะเสียน ใช่ไหมมันดึงดึงใช่ไหมผม
ดึงจนหัวอย่างนี้เลย
พี่เห็นผมดึงนะพี่ก็เลยแบบ
โยก พี่จุ๋มเหมือนผมสวยกว่าฉันอีกอะเดี๋ยวนะ กล้องมัวมัวอีกแล้วเหรอ ครีมโมเรน่าใช้ดีมากใช้มา3 วันดีดีค่ะบอ
คันตานะคันตานะ
ไม่แบคันตา
เออเพราะว่ามันกินขี้แมวเปล่าวะคุณบุ๋ม คันนั่นน่ะ
เออเสียงเกามันแพ้ฝุ่นแมวของทรายแมวปะเนี่ย
เออ พี่แบร์ พี่หยอดตาให้มันวันนั้น